พี่กรณ์คะอยากทราบเทคนิคนิดนึงอะค่ะว่าตอนที่ทุเรียนเนี่ยติดหางแย้นะคะเล็กๆอะในเรื่องของ เขาบอกว่ามันพอติดหางแย้แล้วใบอ่อนมันออกมาเนี่ยพี่กรณ์มีวิธีและมีเทคนิคยังไงคะ
ก็ พอมันติดหางแย้ระใบเริ่มใบอ่อนออกมาเนี่ยนะ
ค่ะ ใบอ่อนมันจะปริแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เราก็พยายามให้อาหารทางด่วนนะครับ
อ๋อ
นะเฉพาะวงในครับจะเป็นลูกหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็ให้อยู่ช่วงนี้เราจะไม่ ให้อาหารทางด่วน ทางใบมัน
คือเราไม่ฉีดพ่นทางใบ
ใช่
เราจะให้เฉพาะแค่ลำต้นกับช่วงในวงในนี้
ครับ ช่วงใช่ช่วงผลมันครับ
อ๋อ
เราฉีดตรงเนี้ยแล้วอาหารมันก็จะพร้อมนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอถ้าหากว่าเราสังเกตดูนะว่าเราฉีดแล้วเนี่ยลูกมันพลิกมันสวย
ค่ะ
พอลูกมันสวยแล้วเนี่ย เราก็พยายามพ่นทั้งลูกทั้งใบแต่ที่ใบเนี่ยให้มันน้อยที่สุดคือให้มันใบมันมีอาหารบ้างมันก็จะไม่มาแย่งกับลูก
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะ
อ๋อค่ะ
มันก็จะมีหลุดร่วงบ้างเป็นธรรมดานะแต่มันก็ยังพอมีให้เราบ้างเห็นด้วย
ค่ะ ยัง
นะยังเห็นอยู่ เนี่ย
ค่ะ
มันก็เหลือจากใบอ่อนนะครับ
ช่วงที่ฉีดวงในในช่วงใบอ่อนเนี่ย ใช้ อาหารพืชตัวไหนคะ
คือจะใช้พวก My Power นะครับ
อ๋อ My Power
ครับ นี่มันจะมีเราก็จะลดไอ้ที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะสาหร่ายที่เป็นแคปซูลเราจะ
ค่ะ ลดลง
ลดลงนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้เราก็จะเพิ่ม ไอ้ My Power เนาะ
ค่ะ
ไอ้ตัว ฝาสีเขียว
เท่าไหร่คะใช้ปริมาณ1,000 ลิตร
พันลิตรเราก็ยังใช้ประมาณ1 ลิตรอยู่นะครับ
อ๋อ1,000 ลิตรใช้นะใช้ My Power สีเขียว
สีเขียว
1 ลิตร
ครับ
แล้วสีส้มล่ะคะ
สีส้มเราก็ใช้500 ซีซี
อ๋อใช้500
ครับ
ซีซี
ครับ ลดตัวนั้นลงมาเราจะพยายามบำรุงลูกมันแล้วก็บำรุง ต้นมันอยู่
ค่ะ แล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะนอกจาก My Power Set
ผมไม่ได้ใช้อะไรนะเพราะว่าเราก็กลัวเราก็ยังไม่กล้าจะใช้ตัว
อ๋อ
เราก็ใช้ตัวนี้เห็นว่าลูกมันเขียวแล้วก็การเจริญเติบโตของ
ค่ะ
ลูกของผลมันเนี่ยดูไม่ผิดปกติมากนะเราก็ใช้ตัวนั้นก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ก็พอมันโตประมาณสัก
เท่ากำปั้นไหม
เนี้ย ประมาณสักเท่าแก้วน้ำหรือขวดโพลาริสเนี่ย
ค่ะค่ะ
ทีนี้เราก็ใช้ตามสบายเลยนะครับ
ใช้ปกติ
เราก็จะใช้ปกติเลยนะครับ
อื
เนี่ย
ม
ทีนี้ถ้าภูมันยังไม่เป่งเท่าที่ควรนะมันคือว่าทำไมต้นเล็กปีแรกทำไมมันไม่เป็นไอ้เข้หนามมันทำไม เปลือกมันไม่หนามากมายนักมันไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับ
สวย ค่ะ
เราก็จะใช้ปุ๋ยทางดินบ้างอะไรบ้างนะครับปุ๋ย ที่ทำปุ๋ยทางดินเนี่ยที่เราใช้ไม่ให้มันเป็นไอ้เข้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องใช้ปุ๋ยเคมีบ้างนะครับคือว่าใช้สูตร
ค่ะ ร่วมด้วย
อะไรนะ12 12 17นะครับ
อ๋อค่ะ
หนึ่งกระสอบ50 โล แล้วก็กับไอ้ไม
power
ไอ้ปุ๋ยของ My Power เนี่ยนะ
ค่ะ
สองกระสอบคือ100 กิโลพอคลุกเขา
2 ต่อ 1
2 ต่อ 1 ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ให้ปุ๋ยตามปกตินะลดจำนวนเราเคยให้สักต้นใหญ่
ค่ะ
เราเคยให้โลนึงเราก็ลดเหลือสักครึ่งโลนะครับ
อ๋อประหยัดไปอีก
ประหยัดนะครับ แล้วก็
โอ้โห
การเจริญเติบโตทางผลและพูมันก็จะเป่งพอพูเป่งตั้งแต่เล็กเนี่ยมันจะไม่เป็นไอ้เข้ใช่เปลือกมันจะไม่หนา
จะได้แบบนี้ โอเค
ถ้าเรารอให้มันโตแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไปใช้เนี่ย พอมันพูเป่งแล้วเนี่ย เปลือกมันจะหนา
อ๋อเทคนิคก็คือว่าเราต้องใช้ตั้งแต่ลูกเท่าแก้ว
ที่เราทดลองดูเทคนิคมันอยู่ตรงนี้ ใช่
ให้มันเบ่งตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
นั่นแหละเปลือกมันถึงจะไม่หนา
ค่ะ
ที่เราทดลองมาเราทำมามันเป็นอย่างนี้ครับ บางคนนะ
ค่ะ
พอบอกว่าให้มาตัดทุเรียนนะ คนรู้จักกัน เอ้ย ทุเรียน3 ปี กว่าๆไม่ไปหรอกเป็นเอเคหมดนะเขาไม่มาดูสวนเราว่ามันเป็นเอเคจริงไหม
ค่ะ เขายังไม่ได้มาชมสวนของเราเนาะ
ใช่ ใช่ พอเห็น ว่าเออ มีคนมาดูเขาก็มาจอง
ค่ะ
เขาก็บอกไม่เป็นเอเคเหรอไม่เป็นคนมาเขาไม่เป็นสวยมากเขาก็ถ่ายรูปไปดูกันนะ
รีบมาตัดเลย ตอนนี้รีบมาตัดเลย
ใช่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่กรณ์มากๆนะคะที่ได้มาแบ่งปันเทคนิคในการทำสวนทุเรียนในเรื่องของการรัดยอดอ่อนนะคะ ว่าทำยังไงจะให้ทุเรียนได้ผลผลิตดีแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่กรณ์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ